งานเข้าแล้วพี่น้อง งานเข้าแล้วบัดนี้ งานใหญ่เข้าแล้วบัดนี้ ไผล่ะไปปล่อยแบ้เพิ่นออกมา มันสิ โอ้ย เต้นไปแล้ว งานเข้าแล้ว โอ้ย มันน่ารัก น่ารักอีหยัง ไปปล่อยแบ้เพิ่นเฮ็ดหยัง
ประสบความสำเร็จแล้วคอกได้แล้วพี่น้อง
ฮะ
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ย ไปปล่อยแบ้ โอ้ย ตาย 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 แบ้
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 เออ ลงแล้ว
แบ้
แบ้ลงแล้ว
แบ้
เสร็จแล้วนี่ คลิปนี้เสร็จแล้ว
แบ้ แบ้
โอ้ย
อีหล่า นาง หล่านางเอ้ย เอ้า ลาวซื่อนางติ ลาวคือมาไวแท้ นางกินข้าวไปลูก ฮาลูกเอ้ย ลูก ซื่อหยังนี่แม่บัด
ลิงน้อย
ซื่อลิงน้อยบ่ <laughs> เอา คันซื่อลิงน้อยร้องเพลงสู่ฟังกันนะ เอา
แบ้
แบ้ คือบ่ปากนำ ฮะ คือบ่ปาก ปากนำแหน่ เห็นว่าก็ได้ ปากนำแหน่
ปากนำแหน่ บ่ฮู้ว่าปากนำแหน่
คือบ่ปากนำแหน่ คือหยิ่งแท้ คือหยิ่งแท้ ปากนำเป็นหยัง เป็นหยัง ว่าบ่ปากนำเฮา
บ่ บ่เว้าเลย
ฮะ โอ้ย ก็ไม่ปากไม่ติงเลยเหรอ
ไม่ติงเลย
ติงหน่อยสิ ขอร้องเถอะ เธอ อุ๊ย ไข่หำตกต้นเลยนะ <laughs> จังได๋จังมาปล่อยแบ้ลาวออกไปจั่งซั่น น่าสิไปเต้นตำรถ ลาวว่าบ่ย้าน บ่ย้าน บ่ย้านรถมาตำ นี่ย้านไปเต้นตำรถ
ย้านเต้นตำรถบ่
แม่น โอ้ย
ตายนี่แล้วสิเต้นตำก่อน
แล้วสิเต้นตำบักหุ่ง โอ้ย หยังเกาะ แล้วสิเต้นตำต้นบักม่วง มาเถาะ มาเอาเถาะ
เอาหยัง
บักม่วง นี่บักม่วงก็แย่ไข่มดแดงนี่ ใส่ร้านบ่มีเลขบ่พี่น้อง ฮะ มันจะมีเลขสู่คลิปพอดีเลยนี่ โอ้ อันนี้คอกหยังนี่ แบ้ใหญ่ติ
แบ้ใหญ่งัวตัวนั้น
กันนะ เบิ่งหลังบ้านนะครับกันนะ ฮะ อันนี้คือมุมหลังบ้านของแบ้น้อย โอ้ย มีม่วงสุกแล้วนะ ดูสิ ทุกคน ม่วงสุก ป๊าด สะแม่นที่แล้วสะแม่นเหมาะคักเนาะ สะแม่นเหมาะ มันเหมาะคักอีหลีเอา นี่ คันแม่นยามข้าวเขียวกะนี่ มาซิดเบ็ดอยู่นี่ ซิดเบ็ดกินอยู่หลังบ้านเจ้าของนี่เอา บ่ได้ไปไส ยามข้าวเขียวก็ย่างไปโพนนั่น นั่น นั่น โพนเลาะต้นนั่น คูสานี่ ไปใส่หนูเอาอยู่นั่นบัดนี้ เห็นบ่ ไปใส่เบ็ดกบอยู่เลาะโพนมะขามนั่น โอ้ย เห็นไหม มันเหมาะมากเลยนะ กับการที่ทุกคนที่จะไปเช่าคอนโด RN คอนโดนะ มันบรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้อง อีหลี หมู่เจ้าหาละไปเช่านั่น นั่นล่ะ ใต้ต้นมะขาม แม่ต๋อมเจ้าสิไปนอนใต้ต้นมะขามแบบนั้นเลย อีหลี โดยตรง หันมาทางนี้ก็เป็นธรรมชาติ ทางนั้นก็เป็นธรรมชาติ นี่คือ RN คอนโด ถ้าใครจะเช่าคอนโดแล้วน้อยนะ เหมือนบ้านอุ๋งอิ๋งไม่มีผิด เปี้ยะ ฟิตเปี้ยะ อีหลี ข้อยสิพาเจ้าย่างเลาะแบบไหนนี่ นี่สมมุติแม่นบ่ สิเว้าสู่ฟัง นั่น นี่ RN คอนโดตั้งอยู่งัวตัวนี้แม่นบ่ นี่ นี่ อยู่งัวตัวขาวๆ นั่น นั่นล่ะ ห้องแม่ยายต๋อมก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ แต่ว่าอีกหลังทางหนึ่งมันเป็นต้นตะกบ หม่องต้นตะกบนั่นเป็นของพี่รุ่งโรจน์ ความหมายนั่น สั้นหม่องซันรูฟทั้งเทิง มันสิเป็นสองฝั่ง ฝั่งทั้งเทิง ก่อนชั้นทั้งเทิง ของคุณแม่ ของอันแม่ปู่ลาวเช่าไว้ ชั้นทั้งเทิงไปอีก เป็นของพี่ลอนดอน เป็นชั้นแบบเฟิร์สคลาส ชั้นดูดาว ว้า ใครอยากได้เฟิร์สคลาสไหมล่ะ มีใครอยากได้เฟิร์สคลาสอีกไหมล่ะ ชั้นบนสุดนะ จะมีแบบซันรูฟเปิดขึ้นมาแบบว่า แล้วก็มีจอมอนิเตอร์เข้ามาสักสองสามฝั่งนะ มันดีแท้แน่นอน ใครกว่าหมู่เจ้าสิไปขี่มอเตอร์ไซค์ วินมอเตอร์ไซค์เข้าไป มลพิษ มลพิษ
บ่จ้า เอาเฮลิคอปเตอร์มา
ฮะ
เอาเฮลิคอปเตอร์มารับเอาเลย
ใส่
อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์
เออ
เพิ่นมาฟ้องว่า พระเอกวัดหมานแฮงมื้อนี้ว่าซั่น
หมานแนวใดอีก
เอ้า หมานอพาร์ตเมนต์คนเช่าหลายห้องเนาะ
คนเช่า
ศูนย์ว่าซั่น
แต่ฮอดค่าวินมอไซค์เข้าไป
พุ้นน่ะ เอ้ย พวกมอไซค์เขาดังนะแม่เนาะ ศูนย์ว่ะ บอกมาสูดบริการ โอ้ <laughs> บอกว่ามาสูดบริการ โอ้แน่ บอกให้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ทางนอก บอกมาสูดอากาศ เอา ถ้าเกิดว่า ห้อง 1,500 ห้อง 1,570 มีกิจกรรมก็คือ นี่ไง สุมถ่าน กิจกรรมของเราคือให้นักท่องเที่ยวออกมาสุมถ่านแข่งกัน เห็นบ่ล่ะ นี่คือเตาถ่านเด้นี่ นี่ สุมถ่านแข่งกัน
เอาคิดว่าอันข่อยลงไปนี่
สุมถ่านแข่งกัน ห้อง 3,000 นี่ จูงงัวไปเล่นบักลี่ ห้อง 4,000 นี่ แข่งกันใส่เบ็ดกบ ห้อง 5,000 อัพ หยอกกันกับนกนางแอ่นพุ้นอยู่ดาดฟ้าพุ้น วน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  แต่ว่าแม่ยายต๋อมเจ้าห้อง 150 หยอกงูหลอกเสียกอยู่ใต้ต้นมะขามนั่น อีหลี แม่น้ำซ้ำทั้งเสียวแม่ยายไหมมาอยู่นำอยู่ โอ้ย เราเบิ่งผู้บักใหญ่หนึ่งจะไม่แหย่งอายุได้หั่น บอกว่าเปิดสองห้อง สองห้องก็บ่เปิด ปานนั้นต่อเฮาแล้วต่อเฮาอีก เห็นไหมล่ะ เนี่ย ต้นโพ โอ้ย <laughs> คือมีต้นโพ โอ้โห
โอ้โห จะไปเดินดูงัวแล้วนะ
ฮะ
คลิปที่ 3 นะ จะไปดูงัวนะ
จะไปดูอะไรนะ
ดูงัว
นี่ไงงัว
โอ้ย
<laughs>
ดับเครื่องไปรถ
ดับแล้ว น้องมาจอดก่อนเด้
เออเนาะ
เออ
โทษ
ไม่ ไว้ สิพาไปหางัวไว้ โอ้ย แบะ แบะ เอ้ย นี่ละ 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 ให้พาไปเบิ่งงัวว่าซั่น พุ้นน่ะ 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 เอ้ย ซะเป็นบรรยากาศดีแฮงซะ อีหลี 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 ดีสุด